You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ เลิกคาใจ ดาบิด เด เคอา ประกาศอำลาแมนยู แฟนผีต้องกลั้นน้ำตา ดาบิด เด เคอา ผู้รักษาประตูชาวสแปนิชประกาศอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่แน่นอนแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม ในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ เด เคอา รับใช้สังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดมานาน 12 ปี หลังย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดแต่หมดสัญญากับผีแดงสิ้นเดือนที่ผ่านมานี้ โดยทั้งสองฝ่ายไม่อาจตกลงต่อสัญญากันได้ ด้วยเหตุนี้มือกาววัย 32 ปี จึงสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว แต่เท่าที่ผ่านมาเขาโพสต์ทวิตเตอร์เป็นปริศนาสองหนจนทำให้ไม่มีใครคาดเดาสถานการณ์ว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจับ เด เคอา ต่อสัญญาหรือเปล่า กระทั่งล่าสุดอย่างคลี่คลาย เมื่อผู้รักษาประตูกระทิงดุประกาศอำลาโรงละครแห่งความฝัน และ เด เคอา ได้กล่าวผ่านทวิตเตอร์ว่าผมอยากส่งข้อความอำลาแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมอยากขอบคุณจากใจต่อการได้รับความรักตลอด 12 ปีที่ผ่านมา เราประสบความสำเร็จอย่างมากมายนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันดึงผมมาที่สโมสรนี้ ผมภูมิใจทุกครั้งที่ได้สวมเสื้อตัวนี้ และเป็นตัวแทนของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถือเป็นเกียรติมาก และมีนักเตะเพียงไม่กี่รายที่โชคดี มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจลืมได้สำหรับความสำเร็จนับตั้งแต่ผมย้ายมาที่นี่ ผมไม่คิดว่านับตั้งแต่ผมย้ายมาจากมาดริดในฐานะเด็กหนุ่ม เราจะประสบความสำเร็จร่วมกัน ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องมองหาความท้าทายใหม่ เพื่อผลักดันตัวเองอีกครั้งในสภาพแวดล้อมใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในใจของผมตลอดไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างผมขึ้นมา และจะไม่ออกไปจากชีวิตของผม เราได้เห็นกันแล้ว เด เคอา กล่าว เอาละครับ สถานีต่อไปของ เด เคอา จะไปทีมไหนก็โปรดติดตามมันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ